จ้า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 
ไอ้ที่สมัยไหนวะเนี่ย
แฟนเราเป็นแฟนกัน เราเจอกันเราก็ทะเลาะกัน เราไม่เห็นกันเราก็คิดถึงกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหรือไทย จนใครๆเขาก็สนใจ
ยุคเปลี่ยนจัดอะนะไอ้เฮียยุคเปลี่ยนจัดอะโอ้ยเฮียสมัยนี้เขาร้องเพลงกันแบบนี้เหรอวะเนี่ย
เราเป็นแฟนกันได้ยังไง
โอ้ยเฮียตำนานจัดอะ
มองมองดูเธอฉันสมกันดังฟันนั้นคู่กับเหงือก
เฮียคนดูอย่างเยอะอะ
ฉันนั้นชอบกินเผือก ส่วนเธอเกลียดเปลือกเลือกกินแต่มัน ฉันชอบกินส้มตำแต่เธอหน้างำเลือกกินแต่ถั่ว ใครเห็นเราเขางงกันทั่ว ก็เพราะเรื่องถั่ว
เฮ้ยมึงเคยฟังป่ะ
กับส้มตำ
เฮ้ยมึงเคยฟังกันใหม่ดิ
แต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกัน เราเจอกันเราก็ทะเลาะกัน เราไม่เห็นกันเราก็คิดถึงกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหรือไทย จนใครๆเขาก็สนใจ เราเป็นแฟนกันได้ยังไง มองมองดูเธอ
อันนี้ปีอะไรวะสองห้าสองเจ็ดกูยังไม่เกิดปะกูเกิดสองห้าสามห้า เชี่ยกี่ปีวะสี่สิบกว่าปีเนี่ยเพลงเมื่อสี่สิบปี เชี่ย อุ้ยสี่สิบปีเราเป็นแบบนี้เหรอวะการแต่งตัวเป็นไงวะเนี่ยสี่สิบปี
ฉันสมกันดังฟันนั้นคู่กับเหงือก
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วปะถ้าเขาสี่สิบปีเขาน่าจะร้อย เดี๋ยวนะถ้าสมมติตอนนี้เขาอายุยี่สิบผ่านมาสี่สิบปีหนึ่งสองเขาหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบน่าจะมีแปดสิบ ให้เห็นนะ
ฉันนั้นชอบกินเผือก ส่วนเธอเกลียดเปลือกเลือกกินแต่มัน ฉันชอบกินส้มตำแต่เธอหน้างำเลือกกินแต่ถั่ว
เว้ยแต่มันก็เพราะดีนะ
ใครเห็นเราเขางงกันทั่ว
เอาดีๆ
ก็เพราะเรื่องถั่ว กับส้มตำแต่เราเป็นแฟนเราเป็นแฟนกัน
เฮ้ยมันก็เพราะดีนะ
เราเจอกันที่ร้านหมอฟัน
<laughs> เอาตัวกูจ้า ไอ้เหี้ย เราดิสซ้อมก่อนโอ้โหเหี้ยคนไม่มีเลยดิสซ้อมอ่ะ ไอ้เหี้ยดิสซ้อมคนไม่มีเลยอะ
จากวันนี้จะขอแค่รักเธอ ให้เหมือนเป็นวันสุดท้าย
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำเกิดมาลำพังในดอกบัวได้พ่อฤาษีชุบเลี้ยงตัวงามดังดอกบัวกลางพงไพรริมฝีปากแดงแก้มชมพูผิวพรรณผุดพองเป็นย่องใหญ่ผมกล้าวกระวัดทะดอกไม้งามเยี่ยงแม่หญิงล้านนา งามเยี่ยงแม่หญิงล้านนา
วันนี้หน้าเบามาก <laughs> หน้าเบาแล้วเป็นหนักหัวคุณเหรอคะ ฮะ ไม่ไอ้ต้นโพส
เฮ้ยมาคนร้อย ก็ไม่ใช่บัน เชี่ย โคตรเท่ เชี่ย ไอ้เหี้ยเท่จัดเจ็ดเค เชี่ย ไอ้เหี้ย เหี้ยเท่จัด เจ็ดเค โคตรเท่เหี้ย เท่ชิบหาย เอาซะกูอยากซื้อเลยสัตว์
แท็กทีมกับเพื่อนเป็นยุงสี่ตัว รุมดูดเลือดมนุษย์จุกๆ ใน The Mosquito Gang ยุงกับมนุษย์นับว่าทำสงครามกันมายาวนาน จนกลายเป็นไอเดียบรรเจิดให้ทีมสร้างเกมนี้จับเป็นเกมบู๊สุดมัน โดยการแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝั่งระหว่างฝั่งมนุษย์และฝั่งยุง ที่ต้องสู้กันในบ้านหลังใหญ่ แต่มันไม่ได้เรียบง่ายแค่นั้น เพราะทางฝั่งมนุษย์ก็มีทั้งอาวุธสารพัดตั้งแต่ไม้ตียุง ลูกดอกป่า พัดลมเป่า สเปรย์พ่นไฟ เครื่องดักยุงก็เอาไปตั้ง หรือจะล่อมันเข้าไปในไมโครเวฟและเผาทั้งเป็นก็ได้ แต่ในฝั่งของยุงก็จัดว่าแสบพอกัน เพราะพวกมันทั้งตัวเล็ก บินเร็ว หาตัวจับยาก สามารถทำงานเป็นทีม รุมดูดแบบไม่หยุด สามารถฟื้นฟูเลือดเพื่อนยุงด้วยกันหนำซ้ำยังมีพลังพิเศษเพียบเมื่อได้ดูดเลือดมนุษย์
เกมเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
The Mosquito Gang กำลังอยู่ในขั้นการพัฒนา และกำหนดวางขายปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ
เย็ด เชี่ย
พูดถึงคนที่หายไปจากชีวิตเรานะครับโดยไม่
อันนี้เหมือนรถไอ้นี่ป่าวะของพี่กิตเลยป่าวะ ใช่ป่าวะ
บอกไม่กล่าวอะไรเลยนะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าหานะ
ใช่ป่าวะ
อย่าเห็นแก่ตัวแล้วหายไปโดยไม่บอก
อ๋อ ไอ้เหี้ยคันนี้ของพี่กิตไอ้เหี้ย เอส วัน เนี่ยเครื่องเครื่องเครื่อง
อะไรบางคนที่ค้างคา
เอส วัน ป่ะ
ไม่ใช่คนที่จากไปถ้าอยากให้เกียรติกันช่วยบอกฉันอะไรที่อยู่ในใจเบื่อหน่ายอึดอัดไม่ได้ดังใจความเงียบถ้าเปรียบเทียบมันงานศิลป์เว้ยแต่นี่มันรักเราและโทษที
Respect ทู ผมไม่รู้น่าจะใช่น่าจะใช่มัน Respect ทู อ่ะจะเป็นเครื่องเครื่องที่เครื่องแรอ่ะเครื่องแพงอ่ะเครื่องตัวแพงอ่ะแพงแบบแพงชิบหายเลยอ่ะ น่าจะประมาณยี่สิบล้านว่าตอนเนี้ยจบมา น่าจบไปยี่สิบล้านอ่ะ ใช่แรแรแรครับ
แล้วน้องผู้หญิงเล่นคริปโตบ้างไหม
ของแร ของแรพระนคร เซิร์ฟเซิร์ฟมาแล้วบอกเลยนะ
ไม่หล่อ แต่ร่ำไร
ข่วยอะไรวะเนี่ย
ครับผมถ้าผมโกหกขอให้ผมตายเลย ตอนนี้เลย ไม่ตาย เพราะว่าอะไร เพราะผมไม่ได้โม้ ผมไม่ได้โม้ เออ ทำไมไม่เชื่ออะไรกันเลยวะที่หลังไม่เล่าอะไรให้ฟังละ พูดไปแล้วก็ไม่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 เชื่อกันอะไรสักอย่าง ผมก็จะไม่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 เล่าให้คนดูฟังละ
ก็จริงของมันนะไอ้เหี้ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา
เจ็บแล้วจำคือคนหวยกินแล้วทนคือรักแท้
ขอบคุณครับสิบบาทขอบคุณสิบบาทนะครับ
ไปแล้วมันเริ่มแปลงแปลงแปลงมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนหลังก็มาคนที่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ไอ้เหี้ยบาปปะวะเนี่ย ไอ้เหี้ยบาปวะเนี่ย ไอ้สัตว์ เหี้ยมาคนร้อยไอ้สัตว์
C'est que ça peut sympa, sympa. Je suis pas là pour Sanga comme Tani Sampa. Je prends des avachines, des contrats, c'est la mafia, je te trouve même si. J'ai des meuhards propres, pas besoin de prendre. Comme avant j'ai pas payé la prod, c'est pas toi qui vas payer ma porte. Mais tu veux tout savoir sur l'affaire, moi j'ai affaire. Je t'ai pas vu venir comme la commission rogatoire. Que du papier, j'ai pas d'examen probatoire. Toute la journée tu zones down, tu regardes toi. Je Louis, je Louis, vie, elle est louée. Sous les loués, V, elle veut changer de vie, elle sait pas que la Benz elle est louée. C'est que ça peut sympa, sympa. Je suis pas là pour Sanga.
เดี๋ยวกูกูกับคนดูเขาเขาไม่เข้าใจไงว่าเออเดี๋ยวเราคืนดีกันแล้ว แล้วเรื่องลุงอะไรยังคุยกับลุงเหมือนเดิมนะคนดูยัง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 เล่น
มึงจะส่งอะไรดราม่ามาทำไมเนี่ย
อะไรเห็นมายากอะไรตีเอาที่ตัวดัมเมียมันจะขบอยู่ซ้ายแน่นอนตัวนี้ไอ้วออยู่ขวาผมยิงขนาดห้าสิบถึงหกสิบปรับภาพราบเล่นไอ้ตีไอ้ตีไม่ยิงเลยเหรอตัวเนี้ยสาบานเนอะเฮ้ย เฮ้ยอะไรยิงไม่โดนยิงไม่โดนกูเชื่อเลยว่ายังไงก็ยิงไม่โดน
ไม่โดน
อยู่แล้ว
ติดตัวหลัง
มันไม่ติดตัวหลังหรอกตีเหยียบหัวไปเล่นดิโอ้ยดึงก่อนเร็วๆดึงก่อนได้ปะ
อันใหญ่ๆทบเลยพี่
แล้วปืนยิงอยู่ไหนอะมันมีอีกเม็ดป่ะไอ้ตีบนจุดตีเพิ่งเล่นตีเพิ่งเล่นตีใจเย็นตีอย่าล็อกแรกตีอย่าตื่นตระหนกทุกอย่างก็อยู่ในความสงบตีเอาสวยสวยมากตีเหลือตัวเดียวก็ตีเลยตะขบอยู่ซ้ายตัวเนี้ยไอ้วออยู่ขวาปุ่มยิงขนาดห้าสิบถึงหกสิบปรับภาพมาตรฐานเล่น มึงอย่าเอ้ยอย่ามึงอย่าเอ้ยมึงอย่าเอ้ยได้ไหมอะ พากูเขวหมดมึงเอ้ยอะไรวะมันไหลลงมาแล้ว
อ๋อผมรู้แล้วผมดูแล้วอันนั้นไม่ดราม่าเออที่บอกกูรักไอ้แก่แบ็คอะที่ตอนพูดผมดู
เอาแน่แหละมึงรอรับแรงกระแทกได้เลยมึงเป็นอะไร โคโน่มีคนเดียวไอ้หน้าหนังกูว่ามีเหมือนกันอะทีเด็ดอะ
แกลืมอะไรไปไอ้พวกดำ
จ้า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  จ้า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 
เมื่อฉันจะต้องตาย ฉันก็จะลากแกไปด้วย
โอ้ย ฉันกลัว แกอย่าเอาฉันไปได้ไหม ฉันกลัว
ไอ้เหี้ย
Honey, see you looking at me.
ใครมองว่าแบบนี้สวยบ้างผมหนึ่งมองว่ามันมันไม่สวยนะ แล้วแต่คนนะมีคนมองแบบนี้สวยไหม ไม่สวยอะเออก็หลายคนนะ เนี่ยตอนผมอายุประมาณห้าสิบหกสิบเนี่ยจะเป็นสภาพนี้ละนั่งเล่นเกม
Rams, can you tell him it's live?
เชี่ยอย่างแม่นอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรแม่นอ่ะ เหี้ยมันชิบหายอ่ะ <laughs>
เอาอีกแล้วสูตรใหม่อะไรอีกแล้ว
ขอเต็มจอเลยอย่างเงี้ย
ใน TikTok มีไม่เว้นแต่ละวัน โอ้โห เป็นสูตรอะไรครับ ผักขมรสแซ่บเอาไว้กินตอนหิว มื้อก่อนนอนอย่างนี้สำหรับผมนะ ต้องมาโดนลงโทษอะไรอีกแล้ว ความหิวครอบงำอ้วนอีกแล้ว
ชีสนี่ตัวอ้วนใช่ปะ ผมไม่เคยกินอ่ะชีสอ่ะ
เอาเอาเรามีแม็กกี้เราก็เอาแม็กกี้นะครับเหยาะแล้วก็ผักโขมนะครับ จากอะไรเนี่ย ผักโขมจากเซเว่นโอเค มีอยู่มีอยู่เจ้าเดียวมั้ง เทราดลงไปอย่างนี้นะ อือหือ สรรหาแต่ละเมนู
มันอร่อยจริงเหรอวะ กินข้าวกับชีส
ยังไงแล้วเนี่ยโอ้โห แล้วสุดท้ายนะครับ แล้วก็ โรยพริกลงไปด้วย โอ้โหน้ำพริกนรกด้วย ใส่หมดเลย
เหี้ย
กินเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินอะไรแบบนี้นะ อือหือนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมว่าไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะ
คลุกกับข้าวนะ โหน่ากินว่ะ
ไอ้นี่สภาพน่ากินเหรอวะเนี่ย อันนี้ผมมองว่าเละกินแปลกว่ารู้รู้ว่ากินได้เว้ยแต่ผมอะ ไม่ไม่ค่อยกินอะไรแนวนี้แบบเละๆแบบเนี้ยไม่เคยนอกจากโจ๊กอะ นึกว่าปะ
เอาดีๆ
อร่อยจริงเหรอวะแบบเนี้ย
โอ้โหเยิ้มๆเลย
แล้วแต่คนชอบนะปากคนไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนปากคนไม่เหมือนกัน
เหมือนถั่วนัตโตะเลย
ปากคนไม่เหมือนกันนะครับ
เยิ้มๆ
คนกินยากอย่างผมเนี่ยแบบนี้มาเนี่ยอื้อหือ
เริ่มเหลืองละ มันต้องคลุกให้มันละเอียดนะมันยังมีข้าวบางส่วนเนี่ยยังขาวอยู่ อ๋อ
อ๋อมากินกับสาหร่ายเปล่า ใช่ป่ะ
เหมือนเมนูเกาหลีเลยนะอารมณ์การทำอาหารเหมือนแบบ
ทำเหมือนซูชิ
ทำอาหารของเกาหลีอะวัฒนธรรมของเกาหลีอะ ที่ทำข้าว เขาจะผัดให้มันคลุกเป็นอย่างเงี้ยข้าวผัดที่มันแบบทำให้มันแบบติดๆเหนียวๆอย่างเงี้ย ดูดิครับอ่ะพอส้มอย่างนี้เถอะ เสร็จปุ๊บ อุ๊ย
แค่สาหร่ายอันนี้ก็อร่อยชิบหายแล้วนะผมจะบอกให้
ดูจากนิ้วแล้วอร่อย จะทำเป็นเล่น
สาหร่ายอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะไม่ต้องคลุกกับข้าวก็ได้เอาจริงๆอ่ะ
ทำเป็นเล่นนะ แค่ดูดก็อร่อยแล้วนะ วิธีกินเนี่ยแบบโอ้โห สาหร่าย หาซื้อได้ง่ายๆขอสองแผ่นเลยได้ไหมแผ่นเดียวไม่ไหว มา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 คำโตโตคำโตโต ฮ้อนฮ้อนโตโตฮ้อนฮ้อน
อืมเอาไปคลุกกับสาหร่าย
มาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ถ้าไม่อร่อยนะเคืองจริง TikTok ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย โคตรอร่อย อุ้ยอร่อย
คือเอาจริงๆนะวันนี้ผมอะ หน้าเฮียตีเนี่ยความอร่อยหรือว่าความเชี่ยอะไรอะน้ำเสียงหรือว่าการพูดอะมันมันไม่มีความน่าเชื่อถือสำหรับผมอีกต่อไปแล้วรู้ปะทุกคนรู้ปะไอ้เฮียตีจะพูดอะไรอะมันไม่มีความน่าเชื่อถือ ออกมาจากปากมันเลยสัก สักแอะ ถึงข้าออกปะ
อร่อยจริง อร่อยมาก
เนี่ยดูดิ
โอ้ยไม่อวยอร่อยมากเผ็ดกำลังดี ร้อนร้อน
เนี่ย
อือหือ หวานเปรี้ยวเอ้ย หวานหวานเผ็ดเผ็ดไม่เปรี้ยว อร่อยมากดูดิ อือหือฟิน ฟินมาก ลองทำตามนะครับ The best จริงๆ เต็มสิบ ให้เก้ากินได้เพลินๆอร่อย
เชื่อได้จริงเหรอไอ้ เชื่อได้จริงเหรอไอ้สัส เชื่อมันได้จริงเหรอไอ้เหี้ย
สะอึกกว่าบูไอ้หลุยเอาจีบิดให้หน่อยป่องนึงเอาเอารถสีอ่าสีชมพูถูกปะ
อ๋อสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์
จีจีบีหมดพี่เอาดันมิว
เฮ้ยไปไกลๆกูดิ ไปให้มึงแดกอ่ะไม่เอา
ไม่มีหมดแล้ว
มีไอ้บูไปดูดิเขาส่งมาให้ไม่ไม่เคยขาด โอ้โหไหนบอกไม่เจอ
ไอ้เหี้ยอย่างหลุดเลยไอ้สัส ก็เบิร์ก็เบิร์ ไอ้เหี้ยอย่างหลุดเลยไอ้เหี้ย ดูคลิปของไอ้เหี้ยตอนที่ฮาสุดแล้วไอ้เหี้ยผมจะบอกให้ไอ้สัส ไม่ต้องดูใครหรอกไอ้เหี้ยมึงส่งคลิปไปตอนมา หาทุกอย่างอะไอ้เหี้ย ไอ้สัส ลูกค้ารักตายอะไอ้เหี้ย